ดูคุณยายนะคะ สวัสดีนะคะ สวัสดีตอนเย็นนะคะ พบกับแม่มะลิเรานะคะ แม่มะลินะคะ แม่มะลิก็จะเห็นยายนะคะ เห็นยายไม่ได้นะคะ แม่มะลิจะวิ่งมาเลยนะคะ วิ่งมาทันทีเลยนะคะ คุณแม่คุณพ่อจ๋าดูแม่มะลินะคะ วันนี้นะคะฝนตกนะคะ ไม่ได้ทำงานเลยนะคะ ไม่มีแขกเดินสักเที่ยวเลยนะคะ วันนี้นะคะยายมะลิเรานะคะ ก็ขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณคุณแม่ฝนนะคะ วันนี้จะมาป้อนคะแนนแม่ฝนนะคะ <coughs> เมื่อคืนนี้นะคะ คุณแม่ฝนท่านเมตตานะคะ เติมคะแนนเข้ามาช่วยนะคะ10ตะกร้านะคะ คะแนนของคุณแม่ฝนนะคะ ขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณคุณแม่ฝนมากๆเลยนะคะยายอยากกินนะคะ อยากจะกินแล้วนะคะ ลูกกวานก็เอ็ดให้นะคะ เดี๋ยวนะคะ ยายรอแป๊บนะคะ เดี๋ยวลูกกวานเอาไปป้อนนะคะ เดี๋ยวลูกกวานก็จะเอามาป้อนนะคะ ขอบพระคุณคุณแม่ฝนมากๆเลยนะคะ คุณแม่ท่านมาเมตตานะคะ มาช่วยป้อนผลไม้หวานๆให้กับคุณยายมะลิกับคุณยายเจ้าคุณนะคะ แม่เจ้าคุณเรานะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ขอบพระคุณที่ท่านเมตตานะคะ แม่มะลิก็5ตะกร้านะคะ ทั้งหมดก็10ตะกร้านะคะให้แม่มะลิ5ตะกร้านะคะ แล้วก็ให้แม่เจ้าคุณก็5ตะกร้านะคะ คะแนนของคุณแม่ฝนเมื่อคืนนี้นะคะ ท่านเมตตาเข้ามาให้นะคะตากับยายขอบพระคุณนะคะ กราบขอบพระคุณในความเมตตานะคะ คุณแม่ฝนท่านเป็นแม่พระนะคะ มาคอยช่วยเหลือช่องเล็กๆ ให้พวกเราตายายนะคะ ได้ค่าน้ำมันไปตัดหญ้านะคะ คุณแม่จ๋าขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ให้ลูกควานจัดป้อนเลยนะคะ5ตะกร้านะคะ คะแนนของคุณแม่ฝนนะคะยายก็ดิ้นอยากจะกินอย่างเดียวนะคะ <laughs> เมื่อคืนได้กินแล้วนะคะวันนี้ก็เป็นคะแนนแม่ฝนนะคะ เมื่อคืนนี้คุณแม่เมตตานะคะ เทใส่กะละมังเลยลูก5ตะกร้านะคะ ทั้งหมดนะคะ ก็ขอบพระคุณแม่ฝนมากๆเลยนะคะ ที่ท่านเมตตานะคะ มาช่วยเหลือช่องเล็กๆ พวกเราตายายนะคะ กับช้างชราทั้งโอ้ค่อยๆจ้า ตัวใหญ่มากเลยจากคุณแม่ฝนจ้าขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ที่เมตตานะคะ ฝนก็ตกพายุก็เข้านะคะยายได้ค่าน้ำมันไปตัดหญ้าให้คุณยายช้างทั้งสองเชือกนะคะ ขอบพระคุณนะคะ กราบขอบพระคุณนะคะ อยากจะไปกราบท่านงามๆเลยนะคะ คุณแม่ท่านเป็นแม่พระนะคะ มาช่วยเหลือช่องเล็กๆ ตากับยายนะคะ แล้วก็คุณยายช้างทั้งสองเชือกได้ทานผลไม้หวานๆก่อนนอนนะคะ ขอให้ท่านเจริญยิ่งยิ่งขึ้นเลยนะคะ คุณแม่ท่านทำกิจการใด ๆนะคะ ก็ขอให้รุ่งรุ่งเรืองเรืองนะคะ สาธุสาธุนะคะ กราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะพาไปดูต้นสับปะรดกันนะคะ คุณแม่ <coughs> มากินรถมานำเด้อ วันนี้สับปะรดมาลงนะคะ ตากำลังจะแบ่งกันนะคะ ดูบรรยากาศนะคะ วันนี้ก็จะไลฟ์สดนะคะ วันนี้ คุณยายจะได้ทานผลไม้นะคะ ต้นหญ้าต้นสับปะรดก็เป็นคะแนนที่คุณแม่คุณพ่อท่านเมตตาเข้ามาให้นะคะ ดูตานะคะ วันนี้สับปะรดมาลงนะคะ เป็นคะแนนที่ผู้ใหญ่ใจดีใจบุญทุกท่านเลยนะคะ เมตตาช่วยเหลือช่องเล็กๆพวกเราตายายนะคะ กับช้างทั้งสองเชือกได้ทานนะคะ ขอบพระคุณในความเมตตามากๆเลยนะคะ คุณแม่จ๋า ตาแบ่งสับปะรดกองใหญ่มาก <coughs> รถละ 2,000 นะคะ นี่ค่ะ มาแล้วค่ะ สับปะรดสวย วันนี้ยายได้ทานสับปะรดนะคะ ฝนตกนะคะ ไปตัดหญ้าก็ได้มาหนึ่งสองซาเล้งแล้วนะคะ เมื่อเช้านี้นะคะ ขอบพระคุณคุณแม่ฝนและก็คุณแม่ใจดีใจบุญทุกๆท่านมากๆเลยนะคะ ขอให้ท่านเจริญยิ่งๆขึ้นเลยนะคะ คุณแม่ท่านทำกิจการใดๆนะคะ ก็ขอให้รุ่งๆเรืองๆนะคะ สาธุสาธุนะคะ ขอให้บุญรักษาเทวดาคุ้มครองนะคะ ร่ำรวยเงินทอง ร่ำรวยโชคลาภนะคะ ขอบพระคุณท่านมากๆเลยนะคะ วันนี้ได้สับปะรดกินแล้วนะคะ คุณยายช้างเรานะคะ ก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่ทุกๆท่านเลยนะคะ ที่ช่วยเมตตาช่องเล็กๆวันนี้นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเล็กๆด้วยนะคะ กราบขอบพระคุณมากๆจ้า เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีจ้า